6. สันทิตเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสันทิตเถระ พระสันทิตเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 27 ข้าพเจ้าหัวระลึกขึ้น ได้ความทรงจำอย่างหนึ่งซึ่งเป็นไปในพระพุทธเจ้า ที่ต้นอัสสัตถพฤกษ์มีประกายเขียวสดงอกงามดี 28 ในกัปที่ 31 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ความทรงจำไว้ในครั้งนั้น เพราะอำนาจแห่งความทรงจำนั้น ข้าพเจ้าจึงได้บรรลุความสิ้นอาสวะ 29 ในกัปที่ 13 นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าวนิทธะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการ มีพลานุภาพมาก 30 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4 วิโมกข์8 และอภิญญา6 ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสันทิตเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ สันทิตเถราประทานที่6 จบ